สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการ
สวัสดีครั บ
นักเต้นรีแอคชั่น
นักเต้น Reaction สวัสดีครับคุณบอสครับผม
สวัสดีครับเจษครับผม
สวัสดีครับโน่ครับ
สวัสดีค่ะเอิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
วันนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิปักหมุดอ่ะ
ใช่ค่ะทุกคน เราไปเอาแบบคลิปเก่ามาขึ้นเลยดีไหม
<laughs>
เหมือนเดิมเลยเราจะมีคอมเมนต์ปักหมุดไว้นะคะ ถ้าใครอยากให้พวกเรา reaction วงไหนเนี่ย สามารถไปคอมเมนต์ใต้ล่างนั้นเลย ใช่ แบบว่าคอมเมนต์แค่ข้างใต้ปักหมุดนั้นได้ เราจะได้เลื่อนอ่านง่ายๆแบบว่าจะได้เลือกได้ถูกต้อง ใช่ แล้วก็คอมเมนต์อื่นเนี่ยจะได้เป็นแบบชื่นชมศิลปินวงนี้ด้วยกันอะไรอย่างงี้
เพราะเราก็ชอบเข้าไปอ่านทั้งหมดเลย
ใช่
<laughs> ที่สำคัญนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับพวกเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเยอะๆเลยครับอ่ะ
Please
วันนี้พี่เอิญมีอะไรมาให้ชมอีกครับ
วันนี้เราจะมาดู The Boyz เสียงยิ่งใหญ่ปะ
เดี๋ยวนะ The Boyz เราเคยดูยัง
ดูแล้ว
เราเคยดูไปหนึ่งครั้ง แต่ตอนนั้นแบบน่าเสียดายมากครูคลิปมันไม่ชัดอะจำได้ไหมที่ตอนนั้นเรามีปัญหานิดนึงนานนานมากๆแล้วคลิปที่แบบว่าลงไม่ได้ตอนนั้นน่ะ
ไม่ใช่นานแล้ว
แล้วครูก็ไป save มาจาก
อ๋อ
Facebook มาลงอะ
ที่ครูเป็นคนตัดนะครับครูที่ครูเป็นคนตัดนะ
ใช่แล้วมันก็เลยแบบไม่ชัด ตอนนั้นหนูเสียใจมาก แต่ว่าเราเพิ่งเคย react ครั้งนั้นครั้งเดียวก็เลยจะมา react ใหม่
มาครั้งนี้ไม่พลาดครับมา
ใช่ ใช่แล้วค่ะเขาน่าจะ comeback ด้วยแหละจริงๆแล้ว แต่ว่าเรามาแอบดูนี้ก่อน
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีซีซั่นหนึ่งที่เขาเรียกว่าเราจะต้องทำคลิปกันแบบมโหฬารเลยใช่ไหมเดือนหน้าใช่ไหม
ซีซั่น ใช่ ใช่ค่ะทุกคนเดือนแปดแบบเตรียม list ไว้แล้ว แบบว่าเยอะมาก comeback
เอา
จริงเห
เยอะมาก
เอาวางวางโปรแกรมไว้เลยนะ
รอ
เดือนแปดเดือนเก้าต่อไปเลย
อ้าว
ว้าว
ขอเดือนหน้านี่เอาถึงล้านถึง sub อ่าล้าน sub เลย
ล้าน
ล้านแล้ว
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวไม่แน่อีกหน่อยเดี๋ยวเราอาจจะแบบว่ามีเล่นกงเล่นเกมเออ
เล่นกง
ให้ครูบอสเต้นโชว์แต่ละเพลงค่ะโอ้
อะไรเงี้ย
เออเรากลัว
มามาดูกันเลยดีกว่ามา
ค่ะนี่เดี๋ยว
เฮ้ยมันขำอะไรเลย
เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนเดี๋ยว reaction เนี่ยเราจะดูเวอร์ชันที่แบบซูมหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยว
อืม
recap เราจะดูแบบ dance practice กันค่ะ
เย่
เยี่ย
คน
เสียงแบบรถตำรวจเหรอ
โอ้
เออเสียงไซเรนเนาะ
ไซเรนสัญญาณเตือน
โอ้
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 เฮ้ย โอ้
โอ้โอ้เหมือนโดนถีบแบบเมื่อกี้
โอ้
อืม
เฮ้ย isolation เยอะมาก
โอ้โหเต้นโคตรพร้อมอ่ะ
อุ้ย
โอ้
โอ้
เอาดี
โอ้ย
อุ้ยเหมือนแบบ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
แอคชั่นอะ
เออ
โอ้ my god โอ้
โอ
my god
้
โคตรฟาดอ่ะ
ว้ายมีวิ่งตาด้วย
วู้
แล้วคนดูเยอะเนาะ
แต่ละคน
โอ้
เกินต้าน
โอ้โห
โอ้มาก
เอ้ยโอ้ pattern
อืม
เป๊ะมาก
โอ้โห สองสาวเนี่ย โอ้
ท่าเขาแบบ
วู้ โอ้โห
โอ้
โอ้
โห
แพรวพราวมาก
ผ่อนสุดมาก โอ้
โอ้โห
โอ้โห
แคป reverse
โอ้
เนี่ยเพลงเขาแบบ หนังบู๊อ่ะ
เนาะ Stealer อะไรแบบ ขโมยอะไรอย่างงี้ปะ
เออ เออว่ะตอนแรกมีเสียงรถไซเรน
เออ
ตำรวจมาตามจับเหรอ
เออ
เฮ้ย pattern แปลกอ่ะ
โอ้ย โอ้ my god พ่อคุณ
มีความแบบคัดเป็น
โอ้โห
feel
กล้ามแน่นมาก
อ้า
กล้ามแน่นเนี่ยเต้นโคตรแน่นเลยนะเออ
โอ้
Oh my god
โอ้โห โอ้
โอ้ย
แพรวพราวมาก
โอ้โห
โอ้ย แต่ละคน อุ้ย pattern เก๋
อุ้ยเออมีความเดินวน
เออ ต้องไปดูชัด
โว้
โอ้โห
อือหือ อือหือ
เสียง
โอ้โห
โอ้
โอ
ฟาดเลยเนี่ย
้
อุ้ย
pattern แบบว่า
เหมือนนำภาพมา
โอ้
โอ้
บ้าไปแล้ว
โอ้ยแล้วดู pattern ดิ
โอ้ my god
โคตรเป๊ะอะ
ศิลปินจริงวะเนี่ย
อื้อหืออื้อหือ
โอ้โห
แล้วซูมหน้าแต่ละช็อตก็คือแบบตายไปเลย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้
วู้ โอ้โอ้โอ้ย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 
โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
อลังการ
ใครคิดท่าวะ
ไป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 
เป็นไงบ้างคะ
เคยเห็นศิลปินทำอย่างนี้อ่ะ
ใครคิดท่า
ใช่แบบ
ไปไปไปไม่อยากพูดแล้วไปดู recap กันดีกว่า
ผาดโผนมาก ทุกคน
อยากเจาะเลย
โอ้ my god
แล้วแบบ
โอ้ย
หนูเป็นเดอะบีคนหนึ่งค่ะ
โอ้ย
เนี่ย
<laughs>
เก็บทรงไม่อยู่
นี่สองสาวสองคนที่แบบมามาแบบนั้นจิ๊กจิ๊ก
เมื่อกี้แบบจิกหมอนมากเลยนะ พูดกี่ทีมันก็แบบคุณจะไม่พูดแล้วใช่ไหมไปค่ะทุกคน
สองคนเนี่ยเออ
เราไป recap กันเลยดีกว่า
Action อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือดูสองสาวที่แบบกรี๊ดกร๊าดเราเป็นผู้ชายเรายังบอกโอ้โหไม่เหี้ยโคตรหล่อ
ไม่เพราะแบบใช่
เออ
เออมันหล่อจริงอ่ะโคตร
แล้วแบบ
ใช่
หล่อแล้วมันโคตรเท่อะแค่ทำนิดเดียวอ่ะ
โอ้โห
แล้ว
damage แรง
ท่าเขาแบบแบบ
เออ
ใช่
มีความแบบจึ๊ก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 อย่างเงี้ย
ความสามารถเขาเลิศมากแบบดีมาก
เนาะ
หน้าตาเป็นรองค่ะ
แล้ว
<laughs> ความสามารถชอบความสามารถ
ดูที่ความสามา รถ ไม่ได้ไม่ได้เน้นหน้าตาจริงๆ
เออ เออ
อะไรนี่
เดี๋ยว
เชื่อมากย้อนกลับไปดูตอน react
ชอบชอบมากเลยเนี่ยหน้าตาเป็นรองความสามารถเป็นหลักเออ
React คือมีแต่แบบ อุ้ยหล่อ
แต่ความสามารถเขาก็ดีไงต้องไป recap ไงทุกคน
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วง recap กันเลยดีกว่าครับ